ครับผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดด้วยนะครับ วันนี้มาคุยเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ การบ้านการเมืองนะครับ วันนี้นะครับใกล้การเลือกตั้งเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอ FC ก่อนนะครับผม ว่าจะมีใครเข้ามารับชมไหมครับ <coughs> ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน รอ FC เข้ามาก่อนนะครับผม หนาวแล้วปากแตกครับเนาะ เดี๋ยวรอ FC ก่อนนะครับผม วันนี้จะมีใครเข้ามาชมหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับ FC แชร์ไป เป็นไรอีกเนาะ แชร์ไม่ถูกที่ เดี๋ยวแชร์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอ FC ก่อนนะครับผม FC ยังไม่เข้ามาจักคนเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC ชาแนล ครับผม ขอกุญแจหน่อยครับ ขอกุญแจหน่อยครับ กุญแจอะไรเนาะ ครับผมเข้ามาแล้วก็ ชมก่อนนะครับผม อ๋อ <laughs> ครับผมครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม ลายกุญแจครับ ขอบพระคุณมากครับผมวันนี้ก็มาแจมกันนะครับผมกดติดตามมาแจมมาคุยกันนะครับผมเนาะ มาคุยวันนี้ก็คุยเรื่องไร้สาระหน่อยมีสาระหน่อยนึงครับผม มีทั้งไม่มีด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาคุยเรื่องมันใกล้เลือกตั้งแล้วเนาะก็น่าจะคุยเรื่องตั้งนั่นแหละครับ วันนี้ใครจะเลือกใครก็อยู่ในใจแล้วนะครับ FC ทุกคนเนาะครับผม จะเลือกใครก็ คิดไว้ไกลแล้ว ใกล้ถึงวันเวลาแล้วครับผมวันที่เท่าไหร่วันที่8เดือนหน้านี่เนาะถึงวันเวลาเลือกตั้งนะครับผม เนาะครับผมทักทายขอบคุณนะครับผมคุณจิรวรรณนะครับผมเนาะขอบคุณมากครับทักทายกันเข้ามาแล้วก็กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมแอดกลางช่องน้อยๆครับผมเนาะ ไม่ได้แจกแต่ความคิดถึงนะครับผม แจกแต่ความคิดถึง ไม่ได้แจกอะไรนะครับขอบพระคุณครับที่เข้ามาแจมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็การเมืองไทยครับทุกวันนี้เนาะเมืองไทยก็มีการเมืองแปลกๆนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือนี่แหละครับผมการเลือกตั้งนี่แหละ เราจะเลือกใครก็ ในใจแอดเนาะคือว่ามันก็เหมือนกันนะครับเนาะ จะเอาคนนู้นจะเอาแดงจะเอาเหลืองจะเอาน้ำมันเอาส้มเอาชมพูมีหลายสีนะครับเนาะ จะเอากกขคงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ FC กขคงจะเอากก็อีกแบบนึงจะเอาขอก็อีกแบบนึง ทุกคนมีแมงหมดนะครับผมแต่ว่าแมงแบบไหนมันจะ ไม่แมงเยอะแมงน้อยนะครับผมFC ก็ทักทายเลือกกันเข้ามานะครับ <laughs> แอดจะรู้จะเอาใครเนาะ FC ก็คิดเอานะน่าจะคิดดีกว่า แอดอีกนะครับ FC นะครับผม แอดยังคิดไม่ออก ครับแต่อยู่ในใจนะครับเพื่อใครก็เอาเองนะครับผมเนาะใครดูแลบ้านเมืองเราได้ เนาะ FC เนาะ แอดก็คิดเหมือนกัน ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ครับผมเนาะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยจะเอาใครบอกแอดหน่อยเด้อครับผม ครับครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าเลือกใครต้องการใครเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับผมคนที่ยังไม่ติดตามนะครับผมมาแจวกันครับวันนี้ก็ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคุณ อะไรนะออนปีชานะครับผมสวัสดีครับผมเนาะ เข้ามานะครับผมมาคุยกัน ก็ มาทักทาย แลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยครับผมเนาะไม่รู้ใครจะเลือกใครเนาะ <laughs> แอดก็ยังคิดอยู่นะครับว่าจะเลือกใคร มันก็หลายพรรคเหมือนกันนะใครๆก็ดีหมดนะ FC เนาะดี ดีหมดครับใครๆก็มันก็ดีอ่ะเนาะไม่รู้จะว่ายังไงครับผม อ๋อครับผม เข้ามาแล้วก็ลืมกดติดตามให้แอดด้วยนะครับผมแล้วก็ชมคลิปอย่าเพิ่งหนีกันไปเด้อครับผมทักทายเข้ามาครับแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผมเนาะFC จะเลือกใครอยู่ในใจแอดก็รู้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็คิดนะครับว่าพรรคไหนมันดีนะครับผม แต่ถามพรรคมันก็ดีหมดทุกพรรคนะครับเนาะแต่ว่าใครแมงน้อยแมงมากใครจะบริหารบ้านเมืองเราไปได้ดีส่วนมากมันไม่เกิน2 ปีนะ FC เนาะ การเมืองเราก็อยู่4 ปีนะ FC เนาะ อยู่4 ปีแต่ว่ามันไม่เกิน2 ปีหรอกแล้วก็ กัดแชะ ขาเก้าอี้กันร่วงหมดเลยครับบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ครับ ใครเป็นไม่นานนะครับผมเนาะ งูเห่าก็เยอะครับกล้วยก็เยอะ อะไร แจกกล้วยแจกอะไรกันเนาะครับมันหลายอย่างเนาะ FC บ้านเมืองเราครับผม แต่ประชาชนเราก็ คิดเอาเองจะเลือกใครนะครับผมเนาะ จะเลือกใครชอบใคร แอดก็อยู่ในใจนี่แหละครับผม อย่างไงก็ ในระบอบบ้านเมืองเรานะครับผมระบอบประชาธิปไตย ครับผมเนาะ เขมรไม่ต้องมายุ่งนะครับผมเนาะเขมรก็แซวๆกันเข้ามาแล้วนะครับผมนะเขมรก็โอ้ มาสอดมาแทรกการเมืองบ้านเรานะครับเนาะ จะเอาคนนู้นคนนี้ โอ้ ถามว่า เขามีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์ครับมาแทรกแล้วนะครับผมขนาดไม่ธรรมดา FC เนาะ ระดับรัฐมนตรีเลยนะของเขมรนะครับกัมพูชานะครับมาแทรกบ้านเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเอาคนนู้นเอาคนนี้ ไปสนใจเขาไม่ได้นะครับเนาะเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละเขมรนะเขาก็อยากได้คนที่เขาคุยได้นะครับคุยได้ มุบมิบเข้ามา บ้านเราได้อย่างนี้ครับทำเฉยเหมือนกับอดีตที่เราเคยผ่านมา FC ก็รู้นะครับ เขาแอบเข้ามาอยู่บ้านเราโอ้40 ปีเขาทำอุโมงค์ทำอะไรโอ้ยทำยิ่งกว่าเขาเตรียมพร้อมมาแล้วครับผม จนเตรียมพร้อมจนว่าเขาคิดว่าเขาชนะนะครับเนาะแต่เขาทำแล้วเขาไม่ชนะเพราะว่า ระบบข่าวสาร ในระบบ การเมืองเรามันแน่นนะครับเนาะไม่สามารถเล็ดลอดออกไปได้เนาะการทหารของเรามันแน่นครับผมเนาะ ไม่สามารถ มาล้วงข่าวในกองทัพเราได้หรอกครับผมเนาะ ขนาด คือเรารักชาตินะ FC เนาะจะมาถามอย่างคนไทยเราเนี่ย ใครเคยเป็นทหารออกไปเนี่ยเชื่อร้อยทั้งร้อยนะไม่ใครพูดหรอกครับเนาะกองทัพอย่างนั้นนะครับไม่มีใครพูดหรอกครับคือจบคือออกมาก็ทิ้งไว้ตรงกองทัพเลยครับ เหมือนทุกคนแอดก็เหมือนกันครับไม่มีใครไปพูดอะไรหรอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กองทัพก็คือกองทัพ เราปลดออกมาเหมือนแอดปลดออกมาจากเป็นการเป็นทหารนะครับก็มาถามแอดว่าเป็นยังไงใครอยู่ไหนอะไรทำอะไรไม่ต้องมาพูดเลยครับ แล้วก็พูดตามบ้านตามเมืองเราไปปกติกองทัพก็อยู่ที่กองทัพเราไม่ต้องไปสนใจครับผม ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาบริหารการบ้านการเมืองเองครับนอกจากว่าเราเข้าไปเป็นทหารอันนั้นนะเราควรจะศึกษารู้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเราต้องศึกษารู้เพราะว่าเราต้องออกรบนะครับแต่ก่อนแรกก็เคยเป็นทหารเหมือนกันครับผม แต่ว่าออกมาแล้วก็คือ ถามอะไรก็ไม่รู้ครับไม่รู้อย่างเดียวครับผมเนาะมันผิดระเบียบนะครับการเป็นทหารเนาะ เราจะไปเปิดโปงให้ฝ่าย ตรงข้ามเราไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเล็ดลอดไปความรู้นะครับมีเพราะเราเคยเป็นทหารเรารู้ตรงนั้นตรงนี้ เราเงียบไปดีแล้วที่สุดคือประเทศคือที่นอนที่อยู่ที่อาศัยของเรานะครับเนาะ ถ้าเป็นเมืองขึ้นเขาแล้ว เราจะทำมาหากินไม่ได้ก็เหมือนกับมีทุกวันนี้ครับทำมาหากินไม่ได้เลย ก็อยู่อย่างนั้นแหละเขมรครับ ปกติ เงียบหากินพออยู่พอได้เพราะว่าโกงกินชาตินะครับเนาะ โกงกันกินกันเดี๋ยวนี้ก็หากินไม่ได้แล้วครับผม หมดสิทธิ์แล้วครับผมเข้ามาก็กดติดตามแอดได้นะครับเนาะ ติดตามกันนะครับอย่าเพิ่งหนีจากกันนะครับเข้ามาแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับผม อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับผม วันนี้ก็ ไลฟ์ขึ้นไลฟ์กลางวันนะครับผมช่วงนี้ ว่างไม่มีงานทำงานก็ไม่ค่อยมีครับผม หน้าเป็นมนเหมือนกับไข่แล้วครับผมตอนนี้ไม่มีงานทำนะ ครับผมมาขึ้น กลางวันตามปกติอาจจะขึ้นกลางคืนนะครับ เท่าไหร่ล่ะ
อือหือ
เท่าไหร่ละ
อัน
ลงละเรียบร้อย
แม่ดูแลคอมเมนต์บ่ได้แม่ก็เลยมาตั้งหลักใหม่ก่อน
ครับผม ครับนี่ก็ ทักทายกันเข้ามานะครับผม ทักทายกันเข้ามา เข้ามาแล้วก็กดติดตามแอดด้วยนะครับ ติดตามด้วยเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันถามทุกสุขกันนะครับผมอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนตอนนี้แอดไลฟ์อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาเที่ยวนะครับผมเข้ามาเที่ยว กัน ที่จังหวัดบึงกาฬเปิดใหม่ใน FC ครับผมมีสะพานไทยลาวแห่งที่5นะครับผมเนาะ แห่งที่4กับแห่งที่5อยู่ไกลกันนะครับผมแห่งที่4อยู่ภาคเหนือนะครับแห่งที่5ก็อยู่อีสาน <laughs> มันอยู่คนละที่นะครับ FC ก็ มาใครจะเดินทางไป เวียดนาม จีนครับผมผ่าน ช่องทางบึงกาฬได้นะครับถึงจะผ่าน หนองคายก็ได้บึงกาฬก็ได้นะครับผมผ่านไปลาวแล้วก็ ต่อรถไปที่เวียดนามไปที่จีนนะครับผมเนาะ ผ่านได้ ก็เข้ามาก็อย่าลืมนะครับผม คุยกันทักทายกันเข้ามาสอบถามเข้ามาอยากถามอะไรนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้เลือกตั้งบ้านเราแล้วนะครับการรถหาเสียงก็วิ่งว่อนแล้วครับวันนี้ ก็เป็นตอนนี้ เป็นพรรคทักทายไหว้ตลอดนะครับผมตอนนี้นะ ถามอะไรเห็นหน้าสสทุกคนสสที่จะลงพื้นที่ใครสมัครตอนนี้เห็นทุกคนนะครับเห็นหน้ากันทุกคน ไม่มี แต่ถ้าเป็นสสแล้วคงไม่เห็นนะครับหายไปหมดนะครับผมเนาะ น้อยที่จะลงมา ดูบ้านดูเมืองของเรานะครับ ดูประชากรเรานะครับก็อยู่ที่ สภากันหมดนะครับผม ตอนนี้ก็คือ ไม่มีใครอยู่สภาแล้วครับตอนนี้อยู่ตามบ้านตามเรือน ตามทุ่งนาก็ไปนะครับผมอยู่ไกลๆขนาดไหนก็ไปนะครับตอนนี้ครับธรรมดานะครับเนาะยุคสมัยหาเสียงเนาะ เห็นอะไรก็ไหว้สวัสดีไปหมดนะครับเด็กหัวเล็กเด็กแดงสวัสดีไปหมดนะครับไม่สวัสดีแต่หัวตอนะครับเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้ช่วงหาเสียงก็เป็นอย่างนี้นะครับธรรมดาธรรมดาการหาเสียงเนาะแอดเข้าใจนะครับ FC จะเลือกใครก็คิดเอาเองนะครับผมใครดีขนาดไหนไม่ดีขนาดไหน ชอบใครเลือกได้เลยนะครับตามใจสิทธิส่วนบุคคล เดี๋ยวนี้ ของเราบ้านเราเป็นสาธารณะแล้วครับผมเนาะสิทธิส่วนบุคคลใครจะอยู่ใครจะไปก็อยู่กับ FC นะครับผมเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับผมเนาะ อีกแป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับผมแป๊บๆก็พอนะครับผมเนาะก็น่าจะยืดๆนะครับมีอีกครั้งรอบหนึ่งนะครับผม ก็เอาทีละรอบนะครับผมเนาะ FC แอดก็มีธุระเนาะครับผม คลิปหน้าก็ค่อยเจอกันนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแฮงสุขสบายดี โชคดีทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตามสั่งลุงนัทเปิดขายแล้วนะคะ โทร